ยายกินข้าวงาย ลาบเนื้อ มีเทิงสุกมีเทิงดิบ ต้มไข่ พู้นน่ะผักเลาเต็มพาข้าวอยู่ ใบหูเสือก็มี บักแข้งขม บักเขือ บักถั่ว ผักชี ผักหอมป้อม กล้วยพู้นน่ะ แซ่บบ่ยาย
แซ่บ เป็นแนวแซ่บ
ช้อนตักไปใส่ข้าว อย่าไปตักใส่ปากโลด ตักไปใส่ข้าวกิน